ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับมิมคิวไม้ค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะทุกคน และวันนี้ก็มาแล้วกับ React ใน React อีกทีหนึ่ง ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาดูกันกับ React ของ MV เพลง Boutchya ของวงพี่แล้วก็วงน้องแห่งค่าย XOXO Entertainment นะคะ กับวง Atlas แล้วก็สาวๆวง 4EVE นะ มาดู Reaction ของ2วงพร้อมกันเลยนะคะ วงพี่วงน้อง คือมันเกิดจากมิมสงสัยว่าถ้าวงพี่วงน้องเขามา React ด้วยกันดูด้วยกันเนี่ย มันจะออกมาเป็นยังไงนะ ก็เลยทำคลิปมาเป็น React ร่วมกันเลยนะคะ ระหว่าง Atlas แล้วก็ 4EVE นะ โอเคไม่รอช้าเดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พร้อมแล้ว เริ่ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ 4EVE อาย
เรา ATLAS นะครับวันนี้เราก็จะ
ASMR Atlas
จะเป็นไรพูดดี
เป็นไรเป็นไรทำไมถึงต้องพูด
นั่นน่ะสิ
เพราะว่า
เรา
react เบาจ้าเราก็ต้อง react เบาจ้าแน่มุก
อ๋อเล่นคำเบาจ้าเบาจ้า
ดีกว่าทุกคน
อ่ะโอเค
พวกเรา
ATLAS ต่อนะครับผม
นั่งแบบนี้ทุกคนวันนี้เราจะมา reaction เพลง
Action
Boutchya
ว้าวถ้าสไปเดอร์แมนก็มาเห็นไหม
เบาจ้าของฟูกัน
เย้ก็คือเราได้ดู MV ก่อนใครไม่กี่ชั่วโมงเอง
จริงไม่ได้ดูมาก่อนเลยๆคือง่วงนอนมากเพราะว่าตื่นเช้าเวอร์จริง
Exclusive สุด
เพราะอะไรเพราะรอบนี้เราปล่อยเช้า
ใช่
ใช่
ปล่อย11 โมง
ซึ่งเป็น MV ที่เราอยากดูสุดๆ แต่เราอดใจมากเพราะเราจะได้มาดู react พร้อมกันไง
เราถ่ายไป2 วันนะคะสำหรับ MV นี้แล้วก็เลิกกองเร็วมาก happy
ใช่คือเหมือนกองเนี้ยเรา happy กันมากแล้วเหมือนแบบพอเราถ่ายแยก2 วัน energy เรามันเยอะแล้วเราแบบเรารู้สึกว่ามันดีอ่ะคือตอนถ่ายเราไม่ได้รู้สึก
อยากเห็นเบื้องหลังแล้ว
เราเลยรู้สึกว่ามันต้องออกมาดีแน่นอน
แล้วแบบ setting อะไรเอ่ยแบบวันที่แบบถ่าย
ข้างหลัง
happy มากสวย
ก็ที่
สองกุ๊กไก่
เรานั่งกัน6 คนแบบนี้นะคะ ไม่ต้องสงสัยไปเพราะว่า
วัยรุ่น2 ขีด
เราก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันเพิ่งตรวจโควิดเจอเมื่อเช้าก่อนจะมาอัด reaction นี่เองนะคะแต่ว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้วอยู่ในการดูแลของแพทย์เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะ
Get well soon ค่ะ
แวะมาดูกับฝ้ายนิดนึง
พูดจริงพูดถูก
แล้วเราจะมาดู MV บอซ่าไปด้วยกัน
ไม่ใช่
บอซ่า
MV บอซ่าไปด้วยกันไม่ใช่เราไปดู MV ซาซ่าไปด้วยกัน
โอ้
ไม่ใช่มีไหมมีไหมมีไหม
เอาอีกเอาอีก
จะมาดูจ้าจริงจ้าด้วยกัน
จ้าจริงจ้าก็มาคืออะไร
มาต่อ
เกิดไม่ทันแน่เลยต้องมีเด็กเกิดไม่ทัน
ด้วยกัน
ไม่ได้ใกล้เคียงคาดหวัง
ปากก้าเหรอแต่ว่ามันต้องปิดละเราจะมาดู MV อาปัจชเยปฏิเทเน
เออวิ่งบันเจิดอะคิดได้ไง
เสียงว่าอะไรเพลงนี้
Boutchya
มันแปลว่าอะไร
มีความหมาย
Boutchya แปลว่า
About you
about you ไงแต่ว่า
แสลงแสลง
about you ก็คือเกี่ยวกับคุณแต่ว่าแบบย่อเป็น Boutchya
มันเป็นแสลงของฝรั่ง
มันเป็นแสลง
แสลง
ก็โอเคเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ
ทำอะไรทุกคน
โอเค
คาดหวังมากอ่ะเบาๆ
3แล้วดูคนกด โอ๊ย
2
เออดูคนกด
1ไป
โบะ
เฮ้ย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 
มีการเล่า story
การเล่า story ข้างล่างบอกบาร์บี้
เหมือนอยู่นะบาร์บี้อ่ะ
มีเพลง
เฮ้ย
มีเพลงข้อยกเว้นตอนแรก
สวยมาก
เอ้ย แทดที่แบบยกใส่หัว
พี่เขาเซ็ตขึ้นมาเลยทุกคน
อังกฤษล้วนเหรอ
มันแบบ
อังกฤษล้วน
สวยมาก
เออวิ่งดูแบบตั้งใจมากเลยอ่ะ เฮ้ยไหน
คือของจริงป่ะเขาไม่ถ่ายที่ LA มา
เขาไปถ่ายที่ LA มาเหรอ
คุณทำไมเขาหน้าชมพูเมื่อกี้ทำมา
เฮ้ยต้องโยกตอนนี้ต้องโยก
เฮ้ยเต้นได้เลย
ม้วนมีเต้น
อุ้ยชอบ
สวยมาก
อุ้ยสวยเกิน ท่อนเปลี่ยนฉาก
นี่คืออะไรชุด
เฮ้ยอยากเห็นตอนถ่ายเลยขวัญบอกตอนถ่ายตลกมาก
เขาใส่เวลา
เออพี่เจตั้งใจดูจริง เกินปุยมุย ไปแบบ
เฮ้ยนี่มันชุดอะไร
ใช่เราก็สังเกตเห็นเหมือนกันคือ
อ๋อจริงปะเนี่ยอ๋อเหรอ ใครบอก แอบดูมาก่อนนะเนี่ย
รองเท้านี่เต้นยากมากทุกคน
โอ้รองเท้าเต้นยากมาก
เป็นแบบหักหน้า แต่เราก็ผ่านมาได้
เนาะมีเลยเนาะ
แต่ก็ผ่านมาได้แบบชิว
อุ้ยเกินปุยมุย
ๆเกินไปมุย เอ๊เท่
นี่หว่าเอ้ยคุณจะเล่นได้ไง
เออ
จะมีความแบบ
เออฉากสวยจริงฉากสวยจริง
เด้
มาจากไหนอ่ะ
นี่ ไม่ใหม่เลยเหรอ
เซตฉากใหม่ บิวจริงข้างบนคือบิวมากสาว
ใส่สวยแล้วหรอของพวกพี่
โอ้
พวกเราขายสวยเหรอ
วงเราขายสวย
มีคาร์บอยข้างหลังด้วยเมื่อกี้เห็นปะ
ไหน
เกี่ยว
ช่วยไหน นี่ก็จะขายของตลอด
ที่สอง
ถึงว่าม่านคุณ
ถึงว่าม่านคุณ ที่สอง
ถึงว่าม่านคุณ
ถึงว่าม่านคุณ
ก็จบไปแล้วนะครับ
ม่านคุณ
เบา
น้องใช้คุ้ม
ของ4EVE นะครับผมนี่จริงๆคือแบบ ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่ามันจะสวยขนาดนั้น
ใช่
หมายถึง
คนเอ้า
ก็เล่นส่งมาแบบนี้
คนกันเองดิ
มีม่านปิดด้วย
มีม่าน
จบโชว์
วงน้องก็มีม่านวงพี่ก็มีม่านแต่คนละสี
แล้ว
เรียกได้ว่าดูแล้วแบบขนลุกเลยอ่ะทุกคน
ก่อนว่าแต่ละคนชอบซีนไหนกันบ้าง
ชอบซีนไหนกันบ้าง
เริ่มพูดเลยครับ พี่ภูมิชอบซีนแรกเลยละกันซีนที่เปิดมาแล้วก็เป็นเหมือนแคลิฟอร์เนียเนาะน่าจะแคลิฟอร์เนียหรือเปล่า
ใช่ใช่มันเหมือนอยู่แบบ
ใช่
LA
อพาร์ตเมนต์ในไมอามี่
ดูแล้วมันดูอินเตอร์แบบมากๆคือเราเอาจริงเราดูไม่ออกเลยว่ามันเป็นแบบเป็นเหมือนเป็นฉากในสตูดิโอหรือว่าเป็นที่ไหนแต่มันเหมือนแบบอยู่ในตรงที่นั้นจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็
จริงๆ background เขาคุ้นมากเลยนะ
ใช่
เหมือนห้องที่เราแบบไปซื้อไว้ที่ไมอามี่อ่ะใช่ปะ
อ๋อตรงที่อยู่ริมทะเลตรงฝั่ง
ใช่คือมองไปแล้วเห็น beach เหมือนกันก็เลยเฮ้ย
เกือบแห้งแล้วถ้าไม่มีคนรับที่แห้งแล้วพี่จู
โอ้ยเพ้อเจอกันเลย
ไม่เพราะว่าตรงข้างๆเพนท์เฮาส์มันก็มี pencil ด้วยไงที่เรา
แต่อันนี้ได้
อุ้ยแล้วก็ขึ้นมา
ข้างเพนท์เฮาส์มี pencil
สองสอง choreography คิตตี้เคดีมา
ที่สอง
แกโมดีมาเนียปรบมือปรบมือ
ภาพตอนเราเล่นเองอะกับภาพที่ออกมามันเป็นภาพที่เราคิดไว้อยู่แล้วคือมันสวยอะมันแบบมันไม่ได้รู้สึกว่าแบบผิดหวัง
เรียกว่าเป็นไปแบบที่คาดหวังไว้
ใช่
แล้วคือ MV นี้เราไม่ได้ใช้ CG เลยคือเราแบบสร้างเขาขึ้นมาจริงๆ
ยิ่งใหญ่
แต่ว่าก็ต้องให้เพราะทีม art ของแบบทีมที่สองเก่งมาก
เซตฉาก
แล้วอลังการคือในวันที่ถ่ายจริงอ่ะเขาเซตเป็นเมืองขึ้นมาเลย
ใช่
อยากเห็น
แล้วก็มีแบบทางม้าลายมีตึกอะไรจริงๆเลย
อยากเห็นฉาก
เขางานละเอียดมากเลยนะแบบพื้นก็ต้องแบบเทน้ำ
ใช่แล้วแบบที่ชอบคือรายละเอียดข้างๆที่เขาใส่ detail ลงไป
มี XO XO
เยอะมากเลยนะคะใน MV
ต้องแล้วมีแบบ4 อง 4EVE
แล้ว4EVE เพิ่งไปขึ้นไทม์สแควร์มาด้วย Spotify
เอาเขาลิงก์กันพี่
ลิงก์กัน
เราได้ไปไหม
ได้ไปปรากแน่นอน
ปราก
ปรากอะไร
ตึงตึงตึง
ไม่ก็เห็นว่ามีแผนไปอเมริกาอยู่นี่
โจะมากพวกเธอ
ตึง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 เดี๋ยวพี่พาไป LA LA
LA ไหน
เอ้ยอะไร
101
โอ้
มีใครชอบ
สามแมตช์มารัว
เริ่มจากด้านบนเลย
เอ้ยหนูชอบซีนที่แบบเป็นพวกเรานั่งอยู่ข้างหน้าไอเซตแรกอะที่แบบมานั่ง
อันนี้น่ารัก
แต่ละคนก็แบบเซตที่เหลือไปนั่งอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ย
อันนั้นสนุก
อุ้ย
ใช่สนุกมาก
ไม่เพราะว่า
ตลกมากนะ
เพราะว่าอันนั้นเขาแบบเขาไม่บีบไงเขาว่าคนหน้าสวยข้างหลังทำอะไรก็ทำอย่างเงี้ย
ใช่
แบบสนุก
แล้วข้างหลังก็คือบ้าบอ
ทุกคนต้องแบบไปลองดูว่าแบบแต่ละคนทำอะไรอยู่บ้างเพราะแต่ละคนทำอะไรไม่เหมือนกันเลย
ใช่ความยากคือตอนที่เป็นคนนั่งข้างหน้า
ต้องโฟกัสทีละคน
อะไรข้างหลัง
เพราะว่าทั้งสตูขำด้านหลังหมดเลยแล้วข้างหน้าก็ต้องสวยสวยขำก็สวย
ข้างหลังต้องหาทำ
ใช่
มันจะมีอันตอนที่แบบ
ข้างหลังต้องหาทำ
นั่งมาร์กหน้าแล้วก็มีข้างหลังวุ่นวายอันนั้นจริงอันนั้นคืออีสามคนน่ะไม่รู้ว่าพี่สองกับบีบอีกสี่คนแล้วว่าให้มากวน
แก
ให้มาแก
โดนโยนผัก
โดนโยนผัก
ข้างหน้าไม่รู้
อะไรก็ไม่รู้โยน
มันก็เลยงอกกลายเป็นซีนแบบนั่งเซลฟี่กันน่ารักนะ
อุ้ยแล้วที่ซีนเราสามคนอ่ะที่พี่โจปล่อยอันนั้นอ่ะอันนั้นคือเรื่องจริง
เฮ้ยชอบหน้าพี่โจ
ใช่คือเหมือน
หน้าไว้ทำ
ว่าอยากให้นั่งเล่นกันแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรพี่สอง
เป็น feel แย่งกันด้วย
แย่งนิตยสารกันหน่อยแย่งพี่โจดูหน่อยแย่งดูอีสองคนนี้แย่งจริงทุกคนแย่งจริงแบบ
มันสมจริง
แย่งจริงอ่ะนี่ก็เลยแบบอ่ะเอาเลยพี่สองก็
เลยโยนทิ้ง
แล้วก็ตลกมาก
อีกซีนที่ชอบคือซีนที่เราใส่ชุดแบบคลุม
อันนี้อย่างจึ้ง
เราเป็นแบบเซเลบเป็นแบบดาราฮอลลีวูด
ชอบเหมือนกัน
ผม
รองเท้าก็น่ารัก
ซีนที่ใส่ชุดสีชมพู
เอ้ยชอบซีนเดียวกัน
ใช่ชุดที่แบบแล้วก็แต่ว่ามันมีช็อตนึงชอบตอนที่แบบพันทำแบบ
มันนึง
ขนาดนี้
กรอบเลยนะ
กรอบเลยอ่ะ
ไหว ใช่มัน impact มากเมื่อกี้แบบ
impact จริงคอ
ของผมชอบท่อนฮุกของผมชอบท่าเต้น
เขาเป็นสไปเดอร์แมนไงวะ
นั่นน่ะสิ
ที่
คือฟิล
นิวยอร์กใช่เขาลิงก์กันพี่ใส่คิดมาแล้วมันลิงก์กันเป็นสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนอย่างเงี้ย
เหมือนนี่ไงเหมือนนี่ไงข้อยกเว้นเพราะอะไรรู้ป่ะข้อสอบยกเว้น
คิดได้ genius
เหมือนกันไอ้ท่าเนี้ย ที่มันเหมือน
ไอ้ท่านี้
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดทำให้เป็นเหมือนกันแต่รู้สึกว่าเหมือนมันลิงก์กับความเป็นบาร์บี้ดีอะแล้วแบบพอบาร์บี้มันขยับแบบนี้ ไม่รู้เหมือนกันแต่ชอบท่านี้ครับ
จำด้วยเนาะจำ
โอเค
ใช่มันจำได้มันดูแบบ มันเท่อะคนคิดท่าแบบคิดได้ไงแบบดีมากแล้วก็ตอนเปิดด้วยเหมือนจะเป็นเพลงที่เพลงก่อนหน้านี้ปะถ้าจำที่เขายกเว้นใช่ไหมใช่รู้สึกว่ามีกลิ่นอายแบบ
กลิ่นอายโอ้ยเขินเลย
อุ้ยอายอะไรหรอ
ผมชอบฉากที่ห้องแต่งตัวที่ภูมิเพิ่งมาบอกเลยว่ามันเป็นชุดที่อยู่ใน MV ตัวที่แล้ว
ของพี่ไมค์
ใช่จริงๆแบบเซอร์ไพรส์มาก
จริงๆมันน่าจะมีอะไรเยอะกว่านี้แหละถ้าเราดูหลายๆรอบ
ใช่
อาจจะแบบมีกิมมิคที่ซ่อนเอาไว้
ดูหลายๆรอบเผื่อจะมีแบบกิมมิคต่างๆที่ซ่อนอยู่
ด้วยความที่สองมันจะแบบ
ละเอียด
ใส่ detail เอาไว้เยอะ
detail
ใช่
ผมชอบถ้ามันจะมี blocking หนึ่งที่มันแบบมีหนึ่งคนตรงกลางใช่แล้วมันก็จะแบบ
สลับบล็อก
แชร์กัน
พัดลมนะ
feel เหมือนพัดลมผมว่าโคตรเท่เลยไม่ค่อยเห็นอะไรเงี้ย
แล้วกล้องเป็นมุมสูง
ใช่ใช่ผมว่าเจ๋งดี
จริงๆชอบเยอะมากสีใน MV สวยมากแบบเกรดมาดีจัดเลยแล้วก็แบบ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องชมคือเซต มันไม่ได้เป็นฉากเฉยๆอ่ะคือมันเซตมามีแบบมีเซตแบบมี prop แบบรายละเอียดเยอะมากแล้วมันสวยมาก
แล้วก็เป็น CG ข้างหลัง
ใช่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 
ไม่แบบเขาตึงผ้าด้วยแล้วก็ยิงไฟสุดไม่ตึงผ้ารูป
ฉันหลับแล้ว
รูปแบบ
วิวใช่ไหม
อะไรเงี้ย
เขาจะฉากวิวแล้วเขาก็ยิง
เพลงไหลม้วนสบายจัด
ขึ้นมาอีก
ใช่
ในสตูอะไรเงี้ย
ใช่เราเห็นว่ามันไม่ใช่ green screen อะไรเงี้ยก็เลยแบบเขาแบบลงทุนมากอะไรเงี้ยอย่างใช่อย่างแบบ
ไม่ได้เว้ย
อย่าง Times Square นะเขาไม่ได้แบบตั้งปุ๊บแบนๆนะเขาลึกเป็นทางเดินเข้าไป
จริงเหรอ
จริงดีน้องรัก
ว้าว
react ใหญ่มาก
ยอดมากเลยค่ายเรา XOXO ที่หนึ่งเลย
โอ้
ชอบสุดฉากโจลินกับตาออมที่เป็นไฟ top ลงมา
โอ้อันนี้เท่
มันดูแบบ เหมือนกลิ่นอายแบบฮิปฮอปสมัยก่อนอะแบบตึ้งแล้วเต้นแบบ get บ้าเต้นในคลับเต้นในอะไรอย่างเงี้ยแบบ โคตรเท่ใช่จริตเขาได้มาก4EVE แบบเพลงเนี้ย จริตผู้หญิงอะแบบ
swag
fierce อะไรมีความ
swag
เก่ามากแทด swag แก เก่าสุดๆเลยเพื่อน
swag
เรื่องเพลงอ่ะเป็นไงบ้างคือ English 100%อ๋อใช่ เราได้พี่เอกับพี่
English ล้วน
ๆแต่งโดยฝรั่งคือเพลงนี้เขาแต่งโดยฝรั่งเลย
ใช่มาทำให้ก็เป็นอะไรที่แบบว่าตอนฟังครั้งแรกคือแบบชอบมาก
ใช่ว้าวมาก
ชอบตั้งแต่แรกที่
เหมือนพอได้คนที่แบบเขา get ความอินเตอร์อะเราก็เลยจะได้เพลงแบบนี้มาก็ happy ขอบคุณมากๆ thank you so much
Thank you so much
คือแต่เอาจริงเพลงเนี้ยคือชอบตั้งแต่แบบฟังเพลงก็ชอบแล้วท่าเต้นคือชอบมาก
ชอบทุกอย่างของเพลงนี้
จริง
ต้องดึงก่อนต้องดึง
อาจจะเพราะว่าทุกทีมอะเราเคยทำงานมาด้วยแล้วเว้ย costume makeup choreograph ทีม MV คือทุกทีมเราเคยทำงานมาด้วยแล้วแล้วมันก็เลยแบบ flow มากแล้วมันก็
เขารู้อะไรมันเข้ากับเรา
ใช่มันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะสื่อความเป็นเรา
MV ตัวเนี้ยดูแล้วมันแบบดูเป็นตัว4EVE มากๆมากๆคือเหมาะกับเขามากๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อะไรวะ
ตอนไหนตอนไหน
อ๋อไอ้พันก็คือตอนแรกทุกคนจะแบบว่า
ซียืนหน้าผ้าม่าน
ยืนหน้าผ้าม่านแล้วก็ที่จะแบบไปทีละคน
ใช่เพราะว่ายืน
เจ็ดคนแล้วก็แบบ
ลงมาอย่างเงี้ยก็มันจะ
แล้วก็แบบเอะอะเอะอะอยู่ใช่ไหมทุกคนก็
อ๋อหลุดคำ
อะไรไหลไปไหลไปไหลไป
แล้วเนี่ยยืนอยู่ข้างพันแล้วได้ยินเสียงข้างๆแบบหัวเราะเป็น
อันนี้ไอ้กล้อง
เป็นจังหวะแล้วก็เงียบแล้วก็
ไม่เห็นภาพเลย
พันจะต้องทำแบบ slow motion ด้วยนะ
จริงแบบ
1 2 3คือกล้องมัน slow ให้ได้แต่มัน slow เองแต่มัน slow เอง
กล้องไม่ต้อง slow เอง
เน่คนนี้ก็ไม่แพ้กันนะ
โดนเมาส์คือ
กล้องรับที่ท่อนแรปมาแล้วก็จะมาไอแฮนเข้าอันสุดท้ายที่เป็นพันแบบแฮนอยู่ข้างหลังทุกคนถ้าแฮนไม่ได้หายไปแฮนย่อแล้วแฮนย่อตัวเอง
แล้วก็เข้าแบบนี้
ตอนไหนอ๋อเฮ้ยเนียนเนียนเนียน
บีบตัว
บีบตัวกลัวเห็นไง
ครับใช่
MV ตอนนี้ก็4EVE กับพี่ๆทีมงานตั้งใจทำกันมากเลยนะฮะไปตามดูนะว่ามีซีนมีกิมมิกอะไรซ่อนอยู่บ้าง แล้วก็ตาม4EVE แล้วก็มาตามพวกเราได้ด้วยนะฮะ แล้วตอนนี้ก็มีอัลบั้ม The First Journey แล้วนะครับ The First Journey
พี่จูทำดีมาก
เป็นยังไงก็มันมีเพลงแค่นั้นแหละไม่ต้องลุ้นเพิ่มนะครับผมแต่ว่ามันจะมีรูปภาพไงก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับ The First Journey ของพวกเราแล้วก็ enjoy กับ comeback ครั้งนี้ของ 4EVE นะครับ
สุดท้ายนะครับก็ดู MV 4EVE ได้นะครับเพลง
Boutchya
ได้ที่ 4EVE Official เลยนะครับผม
ค่ะก็ฝากเพลง Boutchya ของเรา 4EVE นะคะปล่อยแล้วนะคะทุกคนทางช่อง
ต้องทำท่านี้
YouTube นะคะ 4EVE เลยนะคะก็สามารถเข้าไปดูได้แล้วก็สตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยนะคะ
เฟี้ยวมากอะทุกคนอยากให้ทุกคนไปดูนะ
เฟี้ยว
อินเตอร์มากแบบอินเตอร์แบบหลังเวทีแบบใส่ผ้าคลุมอะไรนั่นแหละทุกคนต้องไปดูกันนะคะเบ้าเบ้า
สุดท้ายนะครับก็ดู MV 4EVE ได้นะครับเพลง
Boutchya
ได้ที่
อีกรอบ
4EVE Official เลยนะครับผมและเราก็จะขอลาจากกันไปโดยเหมือนเดิม
จากกันไปเลยเหรอ
ลาจาก
กลับวะเราขอลากันไปก่อน
ใช่โดย Boutchya
โดยแบบว่า ATLAS ก็ต้องเต้นตอนจบทีมตลอดอ่ะไป
ทุกคนและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันเยอะๆนะคะ support พวกเราไปด้วยนะแล้วเจอกันค่ะ
บาย
อะไร
หนึ่งสองสาม Don't want all my time to be about ya.
โอ้ น่าไปดูตอนจบ พอมาดูรวมๆกัน Reaction ใน Reaction ของ Atlas แล้วก็สาวๆวง 4EVE ก็เฮฮาเหมือนกันนะคะทุกคน ถ้าวงพี่วงน้องมานั่งดู MV ด้วยกันมันน่าจะเป็นได้ vibe อีก feel หนึ่งน่าจะแบบโบบะเฮฮาอยู่เด้อ ก็นั่นนะคะจบแล้วนะคะกับ React ใน React ของวันนี้ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปดู MV b o u c h a ของสาวๆวง 4EVE แล้วก็ MV เพลงเธอมีความหมาย My Treasure ของน้องหนุ่ม Atlas กันด้วยนะคะ ก็จบแล้วค่ะสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กระดิ่งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งเพื่อติดตามคลิปที่มินจะปล่อยออกมาหน้าๆด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย